อีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับตำรวจแต่ก็เป็นอดีตตำรวจไปแล้วนะครับสิบตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์วงใหญ่นะครับอายุ 27 ปีคนนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไปก่อเหตุไปวิ่งราวทรัพย์นะครับผู้เสียหายมากมายในท้องที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยเฉพาะอำเภอโพชัยบริเวณเขตรอยต่อท้องที่สภ.โพนทองนะครับซึ่งทางตำรวจนะครับก็ได้ จับกุมได้นะครับพร้อมของกลางยาบ้า2เม็ดอุปกรณ์เสพยาบ้าแล้วก็มีกระสุนปืนนะครับแล้วก็พาไปตรวจค้นที่บ้านพักก็ไปเจออาวุธปืนอีกไปเจอยาบ้าอีกนะครับแล้วจากคดีนี้ก็ล่อซื้อและจับผู้ต้องหาได้อีก2คนด้วยสิบตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์คนนี้รับสารภาพนะฮะร้องไห้ด้วยขอโทษพ่อแม่ประชาชนบอกเสียใจเพราะเป็นอดีตตำรวจสภ.คำป่าหลายที่มุกดาหารครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ยากจนนะครับพ่อเป็นครูแม่ก็เป็นครูถูกจับข้อหาจำหน่ายยาบ้าในเขตท้องที่สภ.ท่าพนมที่จังหวัดนครพนมเมื่อปี 55 นะครับปีที่แล้วเดือนสิงหาคมและมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนี่แหละฮะสิบตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอดีตตำรวจไปนะครับแล้วเรื่องก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีการก่อเหตุครั้งนี้เนื่องจากว่าแกบอกเลยว่าแกติดยาบ้าต้องเสพทุกวันวันละอย่างน้อย2เม็ดนะฮะก็ใช้วิธีหาเงินด้วยการไปฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ชาวบ้านตามพื้นที่ต่างๆมาเป็น10รายแล้วนะครับอย่างเช่น 25 มกราคมปีนี้นะครับเวลาตีหนึ่งก็ไปชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันเพียวนะครับอยู่ที่อำเภอโพนทอง101 24 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับก็ร่วมกับนายบอยไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันบ้านนานะครับที่อำเภอโพนทองเหมือนกันแล้วก็มีแกก็เล่าให้ฟังเนี่ยฮะว่าไปทำอะไรอะไรยังไงมาบ้างนะครับรวมแล้วก็ โดนจับได้นะครับนี่ก็เป็นอดีตตำรวจแต่กลับทำตัวเป็นภัยสังคมไปพัวพันกับยาเสพติดนะครับซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจโทกวีสุภานันท์ก็บอกนะครับว่า ตอนปัจจุบันนี้ตำรวจภาค 4 เนี่ยนะครับได้พบตำรวจ เข้าไปพัวพันกับเรื่องของยาเสพติดและให้ออกจากราชการไปแล้วรวม 17 นายด้วยกัน
อืมอืม